มันเป็นตะลิตดเนี่ย
มันว่าสิไปถึงหาดของพี่ ไม่ยืมเสือตีดังกันด้วยนะ
เฮ้ย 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 แจ้งเลยอีหยัง สไปอำเภอไหน สไปอำเภอไหนคือเมากว่าหมู่
ไม่กินผสมกันไม่ใช่เหรอ
เกินไปหัวหน้า
มันเกินเลเวล
สามอย่าง มันกินสามอย่าง
ว่า
โอ้ยอย่าเรียกผมอย่าเรียกผม
วันนี้ซื้อเบียร์มาคนกินเบิร์ดเราสีสองกลุ่ม
โทรศัพท์ยังไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิป
เอา
นู่นเองมันเอาไป เองไม่ต้องแฟนเองไม่ดูนะเขาไปส่งแขก
ขึ้นรถนอนเลย เขาไปเหี่ยวกัน
เพราะว่าพี่ดูคลิป
เป่าโดนลัด
โอ้ย โดนแล้ว
หัวยกมือไหวเด้อ
เอาบอก เออแต่มันก็กลัว เดี๋ยวเอามาให้มันกินเอา
เราไปบ้านเราไปบ้านเราไปบ้านกัน
เรากินเอ้ยเขาที่หน่อยคอยเด้อ
ไปนั่งอะไรก่อน มาหาตัว มาหาแล้วเนาะไปที่บ้านที่ เจ้ากินแล้วเหล่าอาสมากับเหล่าเมื่อ สู้เราเกษตรมาเลย เปียงมันเปียง มันเปียงเดี๋ยว เมา ไปใจ เมาหมดตัวเนาะ แบบที่เขาเมาดิ
เจ้าสิว่าเมียน
เจ้ากินสปายแก้วไหน โอ้ยเย็นแล้วเดียวยกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไปเรื่อยว่ะ เศร้าเมาแล้วค่อยเย็นไว้เดียว
หายแล้วหายแล้ว
ทำทาเมาทำทาหน้าอยู่วะ
สปายเมืองสวง
เราบ่ทันเมาเด้ขันเราเมาเรากลัว
สปายเมืองสวงจะซื้อยังเทีย
ปะเวลาเสียวุฒิ
ไปแล้วแม่เราบอกว่า ไปกันขอไปบ้านก่อน
ไอ้บีแล้วขับรถมาไหว
ไป
รถขับรถหกล้อ
ไปกินย่ำไหนยังสวงบ่ทันเมาเลยเสีย เนี่ยบ้าน บ้านทำไงเนี่ยที่บ้าน
เดี๋ยวเก็บไปเลย
ที่กัน
ไปพูดละน้ำรถนะ
พันหัว
ใส่ก่อนเอา โน่นใส่โน่น ใส่เกลือใส่เกลือ
โอ้ยเนาะแต่กินอยู่น้ำกันอยู่เป็นยังเมากว่ากันมันก็
เปล่าเปล่าอันนี้
ตะกี้นะรถสไลด์กันเลย ตะกี้รถสไลด์
ครับเรามาชมเบื้องหลังกันนะครับ
นี่นะครับเบื้องหลังและเบื้องหน้าเบื้องข้างด้วย
ถึงขนาดแบบ ลืมว่ารองเท้าอยู่ตรงไหนครับสาวนุ่น
โอ้ย
ตอนนี้สาวนุ่นกินเหล้าต้มครับไม่ได้กินสปายกับหมู
พี่เลี้ยง
เอาน้ำท่อมฮะ
พี่เลี้ยงวุ้นเส้นต้องดูแลเป็นพิเศษงานนี้
อีกหน่อยก็ได้ดูแลพี่เลี้ยงครับ
เสียชื่อเสียงหมดเลย
โอ้ย
มาซ้อมมวยนะซ้อมมวยเศร้าสวงเลย
เอ้ย
เมากันได้กับรับตัวดิ
น่ารักอ่ะ
เออ
ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าผมไม่เป็นห่วงนะครับ แต่ว่ามัน
ผมไม่มีลูกบาสผมเลยไม่เป็นห่วง
ผมเป็นประธาน ผมเป็นคนที่บอกว่าจัดงานไอซีเกิดขึ้นมา
เนี่ย
น่ารักจังค่ะ
ไหนๆกัน
ทั้งดูแลเมียทั้งดูแลแต่ดูแลเมียอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าแขกที่เราเชิญมาไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนบ้าง
เอา
ไม่รู้ว่าแขกที่เราเชิญมาจะได้ขายมุ้งไหม
แล้วทีนี้ผมก็ต้องดูแล
เบิ้งเก็บเรื่องนุ่นเบิ้งเก็บ
ไม่ว่าจะเป็นเมียบ้าง พี่บ้างแขกบ้างคนนู้นคนนี้บ้าง
ใคร ใครกล้าลงคลิปนี้บ้าง
ไปลงแล้ว
เคยลงอีก
แต่ว่าตอนนี้รถพี่บ้าง
เออ ไม่รู้ใครจะขับกลับผมจะขี่ข้างหลัง
อันนี้ก็ ไปด่านก่อน
โอเคโอเค
เอาโอมโอมอันดับแรก
ไม่รู้แหละแต่ว่าตำนานอยู่ข้างคลอง มีเยอะ
รถกระบะเยอะ
อันดับแรก
ขึ้นเลยขึ้นเลยขวัญใจรถสไลด์อ่ะ
อันดับแรกเอาเจ้าภาพกลับบ้านก่อนเนี่ย
เอาสิ
เจ้าภาพกลับบ้านบ่ได้เนี่ย
เอาขึ้นรถคันนี้เด้อ
ไม่รู้แหละไปหอดบ้านไอ้วุฒิเดี๋ยวค่อยนอนเอง
เอารถอีหยัง
ไปขึ้นรถด้านนี้ก็ได้
รถพี่ยังไงรถพี่น้องกลับไปแล้วน้องกลับไปแล้ว
มาไปนำทางนี้ไปกับบ้านทางเดียวกัน
ไม่ให้นุ่นขึ้นรถสไลด์กลับ
ไปหอดสไลด์ลงเลย
มีเหตุผล
เสียพัดเสียพัดจะเข็นคนบ่นี่คนเมานี่
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นยืนก่อนตอนนี้ยืนก่อนเก็บของก่อน
เปิดไซส์ลูกนี้ให้หน่อย
โอ้ยอยากอายไม่ใช่เต้าเลยเนาะ
เอา อุ้มกันลุก อุ้มกันลุก จะได้เก็บของ อุ้มกันลุก
กองโฟมของอีแตก
ข่อยบอกแล้ว ข่อยบอกว่าให้กิน
ไปเอารถมาก่อน จังไหน
บ่
เอาสิ เอารถพีตีให้พีตีขับมาก่อน
บ่ ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่ง เก็บของ
ข่อยบอกว่า ข่อยบอกว่าให้กินเป๊ปซี่คือเมียข่อย
นุ่นเดี๋ยวรถมาเลยมั้ย
ข่อยบ่เห็นกินเป๊ปซี่ ข่อยบ่เห็น
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้นุ่นไปเอารถอยู่ นุ่นไปเอารถอยู่
เจ้าไปขายโป๊ยางเพิ่นบ่ได้เด้ เพิ่นจับเด้นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้นุ่น นุ่นไปเอารถอยู่
สไลด์เลยลูกพี่ สไลด์เอาคนขึ้นแล้วนี่
เมาแบบนี้ไม่ว่าหรอก เพราะว่ามันบ้านตัวเองต้องเต็ม
แม่น เฮาเป็นเรื่องปกติ เฮาสนุกสนานเนาะ เออ
สมมติว่า ถ้าสมมติว่างานบ้านเราแต่อย่างนู้นนี้ แต่นั่งกินของกินก็ไม่ได้ เราต้องปล่อยเต็มที่
แม่น เฮาสนุกสนานเนาะ
งานเราเป็นคนจ้าง งานเราเป็นคนจัด ถ้าจะมานั่งอยู่เฉยๆ มันก็ไม่ได้
แม่น
ขนาดเรายังไม่สนุกสนาน
เอา แล้วเสียวรถสไลด์มาไอ้นุ่นนี่หลีติ เอาเจ้า นุ่นรถสไลด์มาแล้ว กูมานายศาสตร์คนแท้เนาะ นี่เนาะ นั่งน้ำแน่
เจ็ดเอ้ย เจ็ด
โอ้ย สู จะได้ม่วนคักม่วนแน่แท้ รถสไลด์มาแล้วนู่น นู่น นู่นรถสไลด์มาแล้ว นู่นรถสไลด์มาแล้วนู่น
ไม่ต้องเกรงใจ
นู่น นู่นรถสไลด์มาแล้ว รถสไลด์มาแล้ว โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ดูแลน้องเต็มที่แล้วพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ